อันนี้คือ ด้านหลังของของเสียนะคะ ของตัวเสียอันนี้มันจะเป็นจะเป็นช่วงแอลเป็นช่วงแอลนะคะ อาสิมาแยก แยก ให้มันเป็นพ่วงให้มันเป็นเป็นย้วยย้วยหลายๆนะคะ ย้วยวงกลมอะค่ะ อาสิมาตัดแยกจักหน่อย ตัดกะแยกออกเลยค่ะ อยากได้ อยากได้ ย้วยแห้งกะเอาไปหลายๆ อยากได้ย้วยแห้งแล้วกะ เฮ็ด เฮ็ดกว้างๆข้างหลังกว้างๆอย่างนี้นะคะ จังสีได้ค่ะ จังสี ให้มัน ให้มันเป็นย้วยวงกลมกว้างๆออกจังสีค่ะ จังสี เราสิแปะแปะแปะกระดาษใส่ มาเบิ่งกันค่ะ เฮ็ดมาแบ่งปันให้เบิ่งซื่อๆล่ะค่ะบ่บ่มีกฎเกณฑ์หยัง เจ้าของ ถนัดเจ้าของเองค่ะ แล้วแต่แบบ ตัวเองจะออกมาแนวใด ก็ แล้วแต่แบบเจ้าของเองค่ะ แต่ว่ามันเป็นของลูกค้านี่ล่ะ ออกแบบให้เพิ่นแล้วก็ ก็เฮ็ดให้มันสวยงามเท่านั้นนะคะ ให้มันสวยๆ ให้ลูกค้าได้ชมค่ะ ให้ลูกค้าใส่งามๆ ค่ะ บ่ได้ อั่น สอนสอนคนบ่เป็นนะคะ แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งได้อยู่ค่ะ แต่ก็ ก็บอกเขาให้เขาเบิ่งเอา แต่ของก็กะเอาเองค่ะ ตัวใดมันสิมันสิงามมันสิออกมาในรูปแบบที่เจ้าของเจ้าของวาดไว้ วาด วาดตัวนี้ค่ะตัวนี้ ทั้งหลัง ตัวทั้งหลังมันจะเป็นตัวนี้ค่ะ ข้างหลังมันจะเป็น เป็นย้วยๆข้างหลังนะคะ พอดีตัวนี้ ตัวนี้ก็มาแบ่งออก เดี๋ยวจะตัด ออกมาโชว์ให้เบิ่งค่ะ อันนี้เป็นเป็นแบ่งข้างหลังมันแบ่งย้วยข้างหลังนี่ ค่ะ เฮาก็มากาใส่ทั้งหลังหุ่นเอาค่ะ พอจะเฮาย้วยพอใจแล้วย้วยได้ย้วยงามบ่เฮามากาใส่หุ่นเอา มันได้พอดีบ่มันสิเป็น มันสิเป็น ย้วยย้วยให้เฮางามบ่เนี่ยเอามากาเอาใส่หุ่นเอาค่ะ อันนี้อันนี้ข้างหน้า ในข้างหน้ามันจะเป็นจังซี่เนาะค่ะ ข้างหน้าจะเป็นจังซี่ ย้วยย้วยมาข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นพวงพวงนะคะเป็นพวงพวงข้างหลังเลยค่ะ เอามา เอามาแบ่งปันให้กันส้มเบิ่งค่ะ <laughs> ให้หมู่เบิ่งนำว่าเฮ็ดถูกบ่เฮ็ดงามบ่แต่ว่ากะ มันก็เป็นอ่า เป็นหลักของเจ้าของเองเนาะค่ะ บ่ได้ตายตัวเลย จ้ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะกด ติดตามนำแน่แต่ว่าบ่เก่งปานใดค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ